ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ ชีวิตคนนะมันไม่แน่ไม่นอนนะ บางคนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีอะไรเท่าไหร่ ก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงแรมโบ้อีสาน หัวหน้าพรรคเทิดไทยเทิดไทยเทิดไทย นะครับ คนใหม่พอเพิ่งเลือกตั้งกันไป หมาดๆ คือวันที่ 26 นะครับ 26 ก็คือวันนี้นะวันนี้ป่ะน่าจะใช่เนาะ ก็คือตอนแรกก็เป็นพรรคไทยรักชาติ จัดประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเปลี่ยนชื่อพรรค เป็นพรรคเทิดไทย นะครับ พร้อมกับเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ ก็คือหัวหน้าพรรคลาออก คุณสุชาติ บรรดาศักดิ์ครับลาออกเพื่อที่จะ หลีกทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ ก็เป็นการเตรียมกันไว้แหละครับก็มีมติเอกฉันท์ให้นายเสกตะโกนอัฏฐาวงศ์ ก็แรมโบ้อีสานเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็นายสุชาติคุณสุชาติเนี่ยบรรดาศักดิ์เนี่ยก็เป็นเลขาธิการพรรค ก็คือจากหัวหน้าพรรคก็มาเป็นเลขาธิการพรรค แล้วก็จุดยืนก็คือปกป้องสถาบันของชาติสนับสนุนให้พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็ชัดเจน แล้วก็แรมโบ้ให้สัมภาษณ์ว่าเชื่อมั่นว่าสามปอไม่มีทางแยกจากกันอย่างแน่นอนนะครับ แม้พลเอกประยุทธ์จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ก็เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรจะทำงานการเมือง คู่ขนานกันได้ ไม่มีปัญหา เพราะเป็นพี่น้องกันมา50 ปีตัดกันไม่ขาดและจะร่วมรัฐบาลกันได้แน่นอน ครับ แล้วก็ย้ำว่าพรรคเทิดไทยเนี่ยจะรวมกับพรรคการเมืองได้ทุกพรรค ยกเว้น พรรคที่มีแนวทางปฏิรูปสถาบัน และแก้ไขมาตรา 112 โดยพร้อมจะเป็นพรรคหลักในการปกป้องสถาบันและส่งผู้สมัครสสเขตครบทั้ง 400 เขต และสสใบชื่อ 100 คนตามกฎหมายน่ะโอ้โหเก่งนะน่ะ ส่งครบทุกเขตและ100 คนต้องใช้เงินเยอะนะ เงินเยอะมากๆก็ต้องหาคนลงเยอะนะ ก็เก่งนะ แต่ไม่ได้ตั้งเป้า ที่นั่งสสเพราะทุกอย่างขึ้นกับประชาชนและการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้อ้าวไม่ตั้งเป้าเลยคือกู ก็ไม่รู้ว่า กูจะตั้งเป้ากี่คนคน2คน5คน10คนอ้าว กูจะส่ง400เขตอ่ะกูจะส่งปาร์ตี้ลิสต์100คนอ่ะแต่กูไม่ตั้งเป้าว่ากูจะได้สสกี่คน ก็ดีเว้ย <laughs> แล้วก็กล่าวว่าได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดนะก็แสดงว่ากูเนี่ยนะซี้กับพลเอกประยุทธ์นะเว้ยกูคุยตลอดเลย นะแล้วก็ได้พบที่เพชรบูรณ์ด้วย คือถ้าคุยกันตลอดนะไม่ต้องไปโม้หรอกว่าพบที่เพชรบูรณ์หรอก คือไม่ต้องพบที่เพชรบูรณ์ก็ได้เปล่าวะ <laughs> แล้วก็เข้าใจพลเอกประยุทธ์เข้าใจแนวทาง นะไม่ว่าจะไปอยู่พรรคใด แต่ก็กำชับว่าให้คงจุดยืนปกป้องสถาบันเป็นหลัก และทำประโยชน์ให้ประชาชนซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่เคยขัดขวาง หรือไม่สนับสนุนการทำงานของแรมโบ้เขาก็จะคุยว่าเขาซี้กับพลเอกประยุทธ์ นะ ก็มี ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันที่ไปยื่นหนังสือเนี่ย ไปยื่น ปลดผู้ว่าไปยื่นนู่นยื่นนี่ นะแล้วก็มีนักรบอมดำ แล้วก็มีนายแพทย์ระวี มาสชมาดลสสหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ แล้วก็มีคุณปรินาไกรคุป นะมาร่วมแสดงความยินดี ไอ้หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่เมื่อวานนะผมก็เพิ่งพูดไปที่โดนรองหัวหน้าพรรค ไปแจ้งปปช.อันนี้เขามาแสดงความยินดีก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันก็ไม่เป็นไรคนมันเป็นพวกเดียวกันก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่สิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ ผมไม่ชอบนะ ผมเกลียดนะไม่ชอบแรมโบ้อีสานนะ ในเชิงส่วนตัวนะ เพราะว่าผมจะอธิบายว่าทำไมผมเกลียด แต่ผมไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์ชอบได้ยังไงนะ เพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะท่านเกลียดนักการเมืองนะ ท่านไม่ชอบนักการเมืองอ่ะ ขนาดนักการเมืองมีรัฐมนตรี2คนนะที่เป็นแบบ สายแบบมีอิทธิพลอย่างเงี้ย3คนนะ ในสภาผู้แทนราษฎร ท่านก็ไม่ให้เป็นรัฐมนตรีนะ มีผู้กองธรรมนัสที่ได้เป็นคนเดียวนะอีก2คนไม่ได้เป็น เพราะรู้สึกท่านจะไม่ชอบ ผมก็ชื่นชมพลเอกประยุทธ์นะแต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ชอบแรมโบ้อีสานนะ ผมก็เลยเฮ้ยตกลงแกยังไงวะแกย้อนแย้งเปล่าวะหรือแก เป็นคนสองซิมหรือเปล่าวะ คือผมก็ไม่เข้าใจแกนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แรมโบ้อีสาน เขาก็คือเจ้าของบทเพลง กตัญญูทักษิณ นะ ไม่รู้ลบไปหรือยัง ลงไปใน YouTube อ่ะ เนื้อเพลงนะ ผมร้องไม่เป็นร้องก็จะร้องให้ฟัง แรมโบ้อีสาน ไม่ลืมพระคุณท่านคนที่ชื่อทักษิณ ถึงใครประนามเหยียดหยามหมิ่นชื่อทักษิณก็ยังตึงใจ ผมเล่นการเมืองชื่อแรมโบ้ฟูเฟื่องหลายสมัย ท่านคอยส่งเสริมต่อเติมให้ก้าวถึงเส้นชัยเหมือนใจจำนงโอ้โห ฟังแล้ว คุณทักษิณน้ำตาไหลเลยน้ำตาซึมเลย ไม่เคยมีใครที่จะแต่งเพลงและร้องเพลงได้ซาบซึ้ง อย่างนี้นะครับกตัญญูทักษิณ นะ แล้ว แรมโบ้อีสานมันก็น่าจะแต่งเพลงให้พลเอกประยุทธ์อีกสักเพลงหนึ่งนะ ไม่แต่งวะแล้วก็ร้องอีกสักเพลงหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ จะอ่านให้ฟังหมดก็เดี๋ยวจะอ้วกอ่ะผมจะอ้วกซะก่อนก็เอาแค่นั้นพอ นะ ร้องก็ปี 2553 อ่ะตอนที่ เรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์ ยุบสภาตอนนั้นอ่ะขึ้นเวทีนปช.หรือไงเนี่ย นะ เขาทำงานการเมืองตั้งแต่ปี 2529 นะ ก็เพิ่งมาประสบความสำเร็จในชีวิตในปี 2544 นะในสังกัดพรรคไทยรักไทย ไทยรักไทยให้โอกาสเขาเป็นสส ไทยรักไทยหยิบเข้ามาเป็นสส แล้วเขาก็มาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อีกครั้งลำดับที่ 74 ของพรรคเพื่อไทย แล้วเขา ก็โดน จับไปปรับทัศนคติ 7 วัน นะ แล้วเขาก็ออกมา มีคนไปถามเขาว่า มันเป็นการทรยศกับคุณทักษิณไหมเขาบอกไม่ได้เป็นการทรยศ นะเพราะว่า เพียงแต่อุดมการณ์ของเขาอ่ะของพรรคเพื่อไทยอ่ะ มันไม่สอดคล้องกันเขาก็เลยลาออกมา แล้วก็ไปลงสมัครปี สมัยที่ผ่านมาในพรรคพลังประชารัฐก็สอบตก ก็โดนตบรางวัลให้ เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี นะแล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหวยแพง ตอนนี้หวยแม่งถูกแล้วมั้ง เงียบไปเลยนะ คึกคักคึกคักอยู่แล้วก็เงียบกริบไปเลยเงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยเรื่องหวยเนี่ย <laughs> เห็นมาออกมา นู่นนี่นั่นกัน อ่ะก็ว่ากันไป แล้วพอปี 2557 นะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับไปปี 2557 หลังจากถูกปล่อยตัวมาจากปรับทัศนคติแล้วนะ ก็ไปสวมกอดกับ แม่ นะบรรยากาศนะก็กลับมาก็ไปสวมกูก็โดนจับเหมือนกัน แต่กูโดนปล่อยตัวมากูก็ไม่ได้ไปสวมกอดใครเลย <laughs> กูเฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นหายอะไรเลยนะ แล้วก็ไปกอดกับแม่แล้วก็บอกว่า ซึ่งแม่รอคอยอิสรภาพของลูกชาย แล้วก็บอกว่าผมคิดว่าบ้านเมืองเกิดวิกฤต อะไรที่ทำให้บ้านเมืองเดินไปได้เราต้องให้ความร่วมมือสิ่งที่ผมคิดไว้ว่าอะไรทำให้เมือง เกิดการ ปองดอง ความรักสามัคคีกันในบ้านเมืองอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทำให้สงครามการเมืองเกิดขึ้น เราก็ควรจะหยุด นะครับ แล้วรุ่งขึ้นเขาก็ไป อนุสาวรีย์ ย่าโม ที่โคราช นะ เพื่อกราบสักการะและกล่าวคำปฏิญาณว่าจะเลิกเล่นการเมือง เลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิต ย้ำนะ ปฏิญาณกับย่าโมว่าเลิกเล่นการเมืองเลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิต โดยเหตุผลว่าต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขขอให้ปิดตำนานทางการเมืองคำว่าแรมโบ้อีสาน นะนั่นปี57นะ แล้วหลังจากนั้น4 ปี ผ่านมาไวเหมือนโกหก ก็ไปหาย่าโมอีก นะ วันที่3 สิงหา 2561ถอนคำสาบาน ที่เคยให้ไว้ว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต ถอนคำสาบานแล้วก็กลับมาเล่นการเมืองมันอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ อยู่ๆไปสาบานแล้วก็อยู่ๆถอนคำสาบานก็ได้เหรอวะแล้วย่าโมท่านว่าไงเนี่ย ท่านคิดว่าย่าโมเป็นหัวหลักหัวตอเหรอวะมึงนึกจะไปทำอะไรก็ไปทำเหรอวะ มึงนึกจะไปสาบานก็ไปสาบานแต่ปุ๊บมึงนึกจะไม่สาบานมึงก็ไปถอนคำสาบานเหรอแล้วมึงก็เล่นการเมือง ก็ดีเลยเว้ยแล้วมึงก็สอบตก <laughs> สิ่งที่บอกแล้วตอนนี้ก็มาเป็นหัวหน้าพรรคเทิดไทย ในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่า พลเอกประยุทธ์โดนรัฐประหาร ในอนาคตนะ แล้วก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็มีทหารชุดใหม่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นพลเอกอะไรไม่รู้นะ แรมโบ้อีสาน ก็จะไปอยู่กับเขา แล้วก็จะมาด่าพลเอกประยุทธ์เหมือนตอนนี้ที่แรมโบ้อีสานด่าคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ มันจะเป็นอย่างนี้ นะ พลเอกประยุทธ์จำไว้เชื่อผม จริงๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่า จริงๆแล้วคนที่สนิทกันคนที่รักกันนะศีลจะเสมอกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์กับแรมโบ้อีสานนี่ศีลเสมอกันถึงได้รักใคร่กลมเกลียวกันมากมายขนาดนี้ เรื่องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ ครับผมก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าท่าน จะสนับสนุนช่องผมนะครับก็ช่วยกันช่วยผมซื้อ กล้วยตากนะครับกล้วยตากพิษณุโลกครับ5แพ็ค200 บาทค่าส่งฟรี แล้วก็ช่วยซื้อกระถางด้วยครับกระถางแข่งตัด ใบละ190 บาท เซตหนึ่งมี3ใบ490 บาทไปดูในเพจ กระถางดร.กิจนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ค่าส่งฟรีเช่นกันจะซื้อไว้กินเองจะซื้อไว้ปลูกเองหรือจะให้คนให้เพื่อนให้ผู้มีพระคุณได้ทั้งนั้นนะครับนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วโดยเฉพาะทั้งกระถางเนี่ยก็ซื้อเป็นของขวัญได้กล้วยตากก็เหมือนกันก็ซื้อเป็นของขวัญได้สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็ร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับทำบุญ 1,000 ก็มีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน หรือจะบูชาพระนางพญาสยามนะครับซึ่งพิธีปลุกเสกใหญ่มากๆครูบาบุญล้อมนะครับกับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาสองท่านนี้โคจรมาเจอกันเนี่ยแผ่นดินต้องกระเทือนมาปลุกเสกนางพญาสยามนะครับแล้วก็มีหม่อมหลวงนะครับวันชัยนวรัตน์เป็นประธาน ผมเป็นผู้จัดงาน inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย นะครับสุดท้ายผมก็อยากบอกแรมโบ้อีสานนะครับว่า ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วกันนะครับการที่หักหลังคน แล้วก็ ใหญ่โตได้ มันก็จะเป็นตัวอย่าง ให้นักการเมืองร้ายต่อหลายคน เอาเป็นเยี่ยงอย่างครับจริงๆถ้าเป็นสิ่งที่ดีเขาจะว่าเอาเป็นแบบอย่างแต่สำหรับแรมโบ้อีสานคือเอาเป็นเยี่ยงอย่างวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน